สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราเริ่มมาเริ่มทำความสะอาดกันเลยนะคะ นี่ค่ะ สวนหน้าบ้าน <laughs> วันนี้บรรยากาศก็จะครึ้มๆหน่อยนะคะ วันอาทิตย์จะมีฝนตกนะคะ ดูค่ะ ดูนะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ วันละนิดวันละหน่อย ดูนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Na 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 na. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, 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 okay.
นี่ค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าทำไมเราถอนไปตัดไปนะคะ อันนี้เราจะเอาไปหมักปุ๋ยนะคะ หมักให้เป็นปุ๋ยไว้ใช้ต่อปีหน้านะคะ นี่ค่ะ เราก็จะค่อยๆทำไปแล้วก็ตัดไปนะคะ เราจะไม่ถอนเป็นกองทีเดียวนะคะ เพราะว่ามันจะแบบรื้อยากมันจะแบบทำหลายรอบนะคะ ก็ทำแบบนี้ให้เสร็จไปเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ ก็ เม็ดของนางเราก็จะเก็บไว้นะคะ เอาไว้หว่านรอบๆบ้านค่ะ ดูนะคะ ไว้หว่านหว่านริมรั้วบ้างในสวนบ้างนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีเม็ดขายนะคะเอาไว้ให้ผึ้งนะคะ เอาไว้ให้ผึ้งมาดูดน้ำหวานนะคะเพราะว่าที่นี่เขาอนุรักษ์ผึ้งกันนะคะ โอเคค่ะขอทำต่อให้เสร็จก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะทุกทุกคน
ไหว้แบบไทยสวยๆด้วย
สวัสดีค่ะทุกทุกคน วันนี้มาทำอะไรแม่คะ
ก็ทำความสะอาดหน้าบ้านนี้ไงทำสวนกัน
โอเคนะคะ
นี่ค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะครึ่งหนึ่งนะคะ ก็เป็นรูปเป็นร่างนิดหน่อยนะคะดูนะคะ ดูโอเคกว่าเมื่อเช้านิดนึงนะคะ ต้นป๊อปปี้ตรงนี้เราก็เอาออกแล้วนะคะดอกป๊อปปี้ตรงนี้แล้วก็หญ้านิดหน่อย นี่นะคะ นี่ ก็จะเห็นนิดหน่อย ตรงนี้ก็เอาออกได้นิดหน่อยนะคะนี่นะคะ ที่เห็นนี้ไม่ใช่ต้นกล้วยนะคะจะเป็นแบบต้นเอ่อ ต้นดอกไม้นะคะเหมือนเอ่อที่บ้านเราอะค่ะแต่เรา ลืมชื่อไปแล้วนะคะที่บ้านเราเขาเรียกอะไรอันนี้เขาจะเรียกต้นคันนานะคะ นี่ค่ะ ดอกก็จะออกเป็นช่อนะคะ ดูนะคะ เราไม่แน่ใจ อืมแต่ไม่ใช่ดารานะคะ ใบอาจจะอืม ไม่เหมือน ไม่ใช่ไม่แน่ใจค่ะโอเค นี่ค่ะเราก็จะเอาหญ้าที่เรา หั่นไว้นะคะนี่ค่ะ เมื่อเช้านี้ที่เราถอนถอนแล้วเราก็หั่นนะคะ เราก็จะเอาใส่ถุง ใส่ถุงแบบนี้นะคะ ใส่ถุงนี้ครึ่งหนึ่งก่อนแล้วเราก็ใส่ขี้วัวลงไปนะคะ ขี้วัวหรือขี้ม้าเนี่ยค่ะนี่ค่ะ เอามาลงไว้ปีที่แล้ว นางก็โดนน้ำฝนชะลงไปเยอะแล้วนะคะนี่ค่ะ เราก็จะใส่ ใส่อ่า ขี้วัวลงไปแล้วก็จะใส่หญ้าลงไปอีก แล้วก็จะใส่ขี้วัวทับอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะมัดปากแล้วก็ไว้ใต้นี้เลยค่ะ <laughs> ใต้ที่เบลล่ากระโดดเล่นนะคะ ของเล่นเบลล่า ดูค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอทำต่อให้เสร็จนะคะ ให้เรียบร้อย นี่ค่ะ เรียบร้อยไปแล้วอีกหนึ่งงานนะคะ งานหมักปุ๋ยไว้ปีหน้านะคะ เสร็จเรียบร้อย โอเคค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ โอ้ ลงมาพอดีเลย พี่ชายคุณสามีกลับมาแล้วค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย